Amazing. Kill. Crazy.
โอ้ยตายเลยกู โอ้ย แม่งเอ้ยไม่แค่แค้นแม่ง โอ้ยเฮียระเบิดโดนตีนตายโคตรควายเลยกูโอ้ย โอ้ไม่ได้เว้ยกูต้องไปเอาคืน ไม่ยอมหนูไม่ยอม ไม่ได้ไปทางอื่นบ้างดีกว่า
Cover me. I'm reloading.
โอ้ยเฮียนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย ว่าอยู่ดีเมาส์มันก็เริ่มเร็ววะ เอ้ยวิ่ง โอ้ยเฮียลูกซองเป่าใกล้ตัวกูขาดครึ่งเลย โอ้โห ไม่สวยเท่าไหร่ ไอ้ควยเอ้ย เอ้ยช่วยตลอด ไม่ได้คิวกับเขาเลย โอ้ยเหี้ย sniper เหรอ โอ้ยอยากมีบ้างอ่ะ ปืนไม่มีอ่ะ มีแต่ใจที่จะยิงมึงอ่ะ <laughs> พุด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 ชนะ ขอปืนขอปืน โอ้ย ไปแจกคิวเฉย กูก็เล่นครั้งแรกเว้ย อ้าว นี่เป็นไงอะสวยงาม โอ้โห จะบอกเอฟเฟกต์ game นี้ก็สวยดีใช้ได้ นี่สวยงาม โอ้ยระเบิดที่ตีนอีกแล้ว เจ็ดแม่ นี่การ โอ้ได้แค่ช่วยอ่ะ โอ้ยเหี้ยอีกแล้วใส่กระเด็น เฮ้ยเลย เฮ้ยเรามาทางไหนเนี่ยกูมัวมั่ว ใส่หน้ายันใส่หน้ายัน นี่กูฝ่ายน้ำเงินกูนำนี่หว่า โอ้ยเฮียอะไรวะ ยังไม่ทำหาเลยเลย นี่กูนำนะเนี่ย
Mission complete.
อ้าวชนะเฉย เย้เย้ โอ้โหดูสิบสองได้สิบเอ็ดโคตรอนาถ หนึ่งเลเวลหนึ่งครับ เพิ่งเล่น